งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ร้อยใจรวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู
นางสาวนิสากร เจือจันทร์ เกิดเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2507 ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนบ้านแตน จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนแตนสิริวิทยา จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัย และจบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต จากวิทยาลัยครูสุรินทร์ สาขาวิชาเอกภาษาไทย ประวัติการรับราชการ นางสาวนิสากรเจือจันทร์ บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ 1 กันยายน 2531 ณ โรงเรียนบ้านตาเมียง ตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ณ โรงเรียนบ้านยางเตี้ย รวมอายุราชการทั้งหมด 36 ปี เกียรติประวัติและผลงานที่ภาคภูมิใจ ครูต้นแบบการสอนภาษาไทย ครูแกนนำภาษาไทย ประจำเครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการศรีขอรภูมิ1 ครูแกนนำโครงการพัฒนาตนเอง ตลอดระยะเวลา 36 ปี ในชีวิตการเป็นครูของนางสาวนิสากรเจือจันทร์ ดำรงชีวิตของความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูทั้ง 9 ข้ออย่างเคร่งครัด เป็นผู้มุ่งมั่น ตั้งใจในการทำหน้าที่ครูอย่างเต็มความรู้ เต็มความสามารถ พร้อมปลูกฝังความรู้พื้นฐานและทักษะชีวิตให้กับลูกศิษย์ พร้อมทั้งปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีเสมอมา คติประจำใจ พอใจเท่าที่มี ยินดีเท่าที่ได้
นางสาวกนิกา ศรีวิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 25 มีนาคม พุทธศักราช 2507 ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนบ้านหนองขวาวศรีสุรินทร์บำรุง จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จากโรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัย และจบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต จากวิทยาลัยครูสุรินทร์ สาขาวิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป ประวัติการรับราชการ นางสาวกนิกา ศรีวิเศษ บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2532 ณ โรงเรียนบ้านหนองเทพ ตำบลหนองเทพ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ณ โรงเรียนบ้านยางเตี้ย รวมอายุราชการ 35 ปี เกียรติประวัติและผลงานที่ภาคภูมิใจ ส่งเสริมลูกศิษย์ตามความสามารถในแต่ละด้านในวิชาที่สอน ทำให้ผลการทดสอบผ่านเกณฑ์การทดสอบ มีคะแนนสูงกว่าระดับชาติทุกวิชา เส้นทางชีวิตของการเป็นข้าราชการครูของนางสาวกรรณิกา ศรีวิเศษ เป็นผู้มุ่งมั่นตั้งใจในการทำหน้าที่ครูเป็นอย่างดี อบรมสั่งสอนศิษย์อย่างเต็มกำลัง เต็มความสามารถ และเต็มใจที่จะปลูกฝังความรู้ คุณธรรม จริยธรรมกับลูกศิษย์ด้วยความบริสุทธิ์ใจ คติประจำใจ ตั้งใจทำหน้าที่ครู เต็มเวลา เต็มความสามารถ
นางสุจิตราเดชสองชั้น เกิดเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2507 ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนบ้านหนองขวาว ศรีสุรินทร์บำรุง จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัย และจบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สถาบันราชภัฏสุรินทร์ สาขาวิชาเอกคณิตศาสตร์ คู่สมรส นายสมสิทธิ์ เดชสองชั้น มีบุตรธิดาหนึ่งคน คือนางสาวเมริสาเดชสองชั้น ประวัติการรับราชการ นางสุจิตราเดชสองชั้น บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2541 ณ โรงเรียนบ้านโพ โพศรีวิทยา ตำบลหนองบัว อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ณ โรงเรียนบ้านยางเตี้ย รวมอายุราชการ 25 ปี 10 เดือน เกียรติประวัติและผลงานที่ภาคภูมิใจ ผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต รายวิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีผลการทดสอบสูงกว่าระดับชาติ 3 ปีต่อเนื่อง รางวัลครูสอนดี รางวัล100,000ครูดี และรางวัลครูต้นแบบ นางสุจิตราเดชสองชั้น เป็นครูผู้สอนที่ส่งเสริมและพัฒนาลูกศิษย์อย่างเต็มกำลัง เต็มความสามารถ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับศิษย์ ทั้งกาย วาจา ใจ และคอยปลูกฝัง อบรมสั่งสอน ลูกศิษย์ให้เป็นคนดี พร้อมทั้งฝึกฝน สร้างเสริมความรู้ ทักษะ และนิสัยที่ถูกต้องดีงามให้เกิดแก่ศิษย์ คติประจำใจ ทำดีได้ดี
นายสาคร กิจลำ เกิดเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม พุทธศักราช 2507 ประวัติการศึกษา จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากการศึกษานอกระบบ คู่สมรส นางอรชร กิจลำ มีบุตรชายสองคนคือ บุตรคนที่หนึ่ง นายพิทักษ์ กิจลำ และบุตรคนที่สอง นายคันชิต กิจลำ ประวัติการทำงาน บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก ในตำแหน่งนักการภารโรง เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2549 ณ โรงเรียนบ้านยางเตี้ย ตำบลระแงง อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 18 ปี นายสาคร กิจลำ ปฏิบัติหน้าที่นักการภารโรงอย่างเต็มกำลัง เต็มความสามารถ โดยใช้ความรู้ทักษะการทำงาน ทุ่มเทแรงกาย แรงใจ พัฒนา ปรับปรุง และดูแลบริบทโรงเรียนบ้านยางเตี้ยเป็นอย่างดี ขยัน มุ่งมั่น อดทนในการทำงาน คติประจำใจ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น